Z T V.
BMW กรุ๊ป ประเทศไทยนำสื่อมวลชนร่วมทดสอบสมรรถนะจากขุมพลังเบนซิน หก สูบ เทคโนโลยีเอกลักษณ์เฉพาะของรถยนต์ในตระกูล M แบบจัดเต็มถึง สาม รุ่น ที่สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิต จังหวัดเพชรบุรี แบบจัดเต็มถึง สาม รุ่น ตลอดการทดสอบทุกคนได้เรียนรู้ทักษะและเทคนิคการขับขี่ในสนามเบื้องต้น รวมถึงได้ทดลองขับแบบเต็มประสิทธิภาพ เข้าถึงทุกฟังก์ชันทุกการขับขี่ ด้วยการผ่านด่านต่างๆที่ออกแบบขึ้น เพื่อเสริมสร้างทักษะในการควบคุมรถยนต์ ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ อาทิการเข้าโค้ง พร้อมกันนี้ยังได้สัมผัสประสบการณ์ในสนามแข่งจริง เพื่อพิสูจน์ถึงความปราดเปรียวสไตล์ซีดาน ที่ทรงสมรรถนะของระบบขับเคลื่อน X-Drive
ใน สาม รุ่นเนี่ยมีความเหมือนกันก็คือเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง หก สูบนะครับแต่เทคโนโลยีที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับและแรงม้าที่แตกต่างกันออกไปบน body style ที่ไม่เหมือนกันเลย รุ่นแรกที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้นะครับก็คือ BMW เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ X-Drive อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราจะมา test กันในนี้ก็คือ BMW แซด สี่ เอ็ม สี่สิบ ไอ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขับสนุกมากๆบนสนามนี้นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับก็คือ เอ็ม สี่ Coupe Competition คันนี้ผมคิดว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาสัมผัสนะฮะความเร็วในระดับ M จริงๆนะครับกับเครื่องยนต์ ห้าร้อยสิบ แรงม้านะครับวันนี้เราจะได้เจอกันครบทั้ง สาม รุ่นเลยครับ
การได้สัมผัสยนตรกรรมเหนือระดับหลากหลายสไตล์ในตระกูล M นับเป็นการสร้างประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่แบบไม่รู้ลืมให้กับทุกคน สัมผัสความแรงได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ BMW ทั่วประเทศไปกันได้เลยจ้า